สวัสดีปีใหม่ค่ะ ปี สองห้าหกเจ็ด ค่ะ มาพบกับโหรส่วนตัวกับคำพยากรณ์ดวงรายปี ปี สองห้าหกเจ็ด นะคะ ปีมังกรทองของชาวพิจิกนะคะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนค่ะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ การฟังคำพยากรณ์นี้เพื่อเป็นแนวทางวางแผนกันล่วงหน้านะคะ บางประเด็นหยิบยกขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังกันก่อนค่ะ มารับฟังกันเลยนะคะ ดวงรายปีปี สองห้าหกเจ็ด ของชาวพิจิกจะเป็นยังไงกันบ้าง มารับฟังกันเลยค่ะ ปีแห่งปีทอง ปีแห่งโอกาสค่ะ ชาวพิจิกเป็นที่หนึ่งเลยนะคะ ที่จะประสบผลสำเร็จและมีความรุ่งโรจน์มากนะคะ ดวงรุ่งพุ่งแรงมากเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่การงานกันเลยค่ะในปี หกเจ็ด นะคะ ก็ถือว่าเป็นปีทอง ปีแห่งโอกาสของชาวพิจิก ทุกคนทุกท่านเลยทีเดียวค่ะ เพราะเป็นดาวดวงใหญ่ถึงสองดวงนะคะ อย่างเช่น ดาวพฤหัสที่ท่านจะมาอยู่ในเรือนการเงินค่ะ อีกดวงหนึ่งก็คือพระราหูค่ะ ที่จะมาอยู่ในเรือนพันธุ จะมีการย้ายออกจากทุกสถานภพนะคะ หรือภพที่มีมุมเสียหายต่อดวงชะตาในปีที่แล้วค่ะ โดยที่พระราหูนั้นนะคะ จะย้ายออกเอ่อก่อนนะคะ ตั้งแต่ตุลาคมปีหกหกมาแล้วค่ะ ส่วนดาวพฤหัสนั้นท่านจะย้ายออกตามนะคะ ประมาณช่วงกลางๆปีหกเจ็ด ช่วงวันที่ สามสิบ เมษายน โดยประมาณนี้นะคะ ก็บอกได้คำเดียวเลยค่ะ จะมีเรื่องดีๆเข้ามาตลอดทั้งปีหกเจ็ดกันเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการงาน การเงิน รายรับรายได้ และเรื่องของความรักด้วยนะคะ คือตลอดทั้งปีหกหกที่ผ่านมา ดาวพฤหัสดาวดวงใหญ่ดวงสำคัญดวงนั้นนะคะ อยู่ในเรือนอริค่ะ และพระราหูดาวพันธุ ดาวแห่งรากฐานชีวิต ไปอยู่ในเรือนอริด้วยเช่นกันค่ะ โอ้ย ไม่รู้จะวุ่นวายไปถึงไหนเลยในช่วงปีที่ผ่านมานะคะ ชีวิตติดๆขัดๆค่ะ ทำอะไรก็มีแต่ปัญหา จะมองหาคนที่พอจะพึ่งพา อ่า ก็หาไม่เจอค่ะ จะเป็นประมาณนั้นนะคะ อารมณ์ก็แปรปรวนง่ายค่ะ ไม่เคยโกรธง่ายก็โกรธง่าย โมโหง่ายนะคะ ควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยจะได้ ไม่ค่อยที่จะดีมากนักนะคะ และนะคะมักจะมีปากเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยค่ะ ส่วนการงานนั้นนะคะ มีโอกาสจะเข้ามาอยู่นะคะ ถ้าพูดเรื่องของโอกาส เพราะดาวพฤหัสท่านก็ถึงตัวด้วยค่ะ เพราะอยู่ในเรือนของพระอังคาร ก็คือดาววาสนาค่ะ แต่ทำอะไรมักจะมีปัญหาผ่านเข้ามาเสมอค่ะ ไม่เคยที่จะราบรื่นมากนักนะคะ ถึงแม้ดาวพฤหัสท่านจะไปอยู่ในเรือนของพระอังคาร ซึ่งเป็นเรือนอริค่ะ ในส่วนของการเงินในช่วงปีที่ผ่านมา ถ้าถามว่าหาได้ไหม ก็ต้องตอบพอหาได้อยู่นั่นละค่ะ แต่ถ้าถามว่าเหลือเก็บไหม ก็ต้องตอบว่าไม่ค่ะ แค่ใช้จ่ายกับเรื่องทั่วๆไป หรือหมุนใช้หนี้ที่มีอยู่ อันนี้ยังได้อ่ายังไม่ต้องพูดถึงเรื่องของการไปเคลียร์หนี้ปิดสินปกติก็ยากอยู่นะคะ และอีกอย่างค่ะ โชคทางการเงินนะคะ ก็ไม่ค่อยจะเป็นใจมากนักนะคะ ในช่วงปีที่ผ่านมาค่ะ บางอย่างก็เหมือนจะเข้ามานั่นแหละค่ะ แต่ก็อาจจะต้องได้รอค่ะ หรือเหมือนจะได้ค่ะ แต่ก็กลับไม่ได้ หรือไปพลาดเอาในนาทีสุดท้ายจะเป็นประมาณนั้นละค่ะ ยิ่งถ้าความรักนะคะ ยิ่งไปกันใหญ่เลยค่ะ ดาวมฤตยูเล็งมายังจุดเกิดค่ะ ศีลธรรมก็ตกอยู่ในเรือนอรินะคะ มักจะมีปัญหาเข้ามาค่ะ ไม่ค่อยได้พูดได้คุยกันได้หลายประโยคอะไรหรอกค่ะ หลายคู่ก็รักๆเลิกๆค่ะ หลายคู่ก็มีเหตุให้ได้ต้องจากกันค่ะ หรือไม่ก็อยู่กันคนละที่ไปเลยนะคะ เอาเป็นว่าด้านของหัวใจไม่ค่อยจะแฮปปี้มากสักเท่าไหร่ค่ะ ในช่วงปีหกหกที่ผ่านมานะคะ หลายๆอย่างที่ผ่านมาได้นี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าผ่านมาด้วยตัวเองล้วนๆค่ะ ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองล้วนๆ ไม่มีใครช่วยเลยนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ แต่พอข้ามเข้ามาปีหกเจ็ดนั้นนะคะ โชคชะตากลับจะพลิกผันค่ะ ชาวพิจิกนะคะ จะเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ในช่วงของราศีที่มีชีวิตนะคะ ประสบผลสำเร็จและมีความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์มากนะคะ โดยเฉพาะค่ะ เรื่องของเงินเงินทองทองและเรื่องของหัวใจนี้แหละค่ะ เหตุผลก็เพราะว่านะคะ สองประเด็นเลยค่ะ หลักๆเลยนะคะ คืออย่างที่ได้บอกได้กล่าวไปนั่นแหละค่ะ คือการขยับย้ายของดาวใหญ่ทั้งสองดวงนะคะ ก็คือพระราหูและดาวพฤหัสนั่นเองค่ะ คือชาวพิจิกค่ะ ชีวิตมันเหมือนติดหล่มกันมาตั้งแต่ปีหกสี่หกห้ากันแล้วล่ะค่ะ ช่วงนั้นดาวพระราหูเล็งชะตานะคะ ดวงจะร้าวค่ะ ชีวิตคู่ก็มีปัญหา ชีวิตคู่ก็พังค่ะ พอมาปีหกหกนี้นะคะ ถึงแม้ว่าดาวพระราหูท่านจะเดินย้ายออกจากความเป็นพินทุบาทนะคะ ต่อดวงชะตาแล้ว แต่ก็ยังมาตกอยู่ในเรือนอริอีกค่ะ ถึงจะบอกว่านะคะ ผ่านพ้นข้อเข็นกันมาแล้วค่ะ แต่หลายสิ่งหลายอย่างก็ยังดีไม่เท่าที่ควรค่ะ พระราหูเองก็ยังมาเกาะอยู่ในเรือนของดาวพระอังคารค่ะ ซึ่งก็ถึงดาววาสนาด้วยตัวเองค่ะ ทำให้ตัวเองเดือดร้อนนั่นเองนะคะ แล้วพอขยับเข้ามาช่วงตุลาคมปลายปีหกหกที่ผ่านมาค่ะ พระราหูก็ได้โยกย้ายออกจากเรือนของพระอังคารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ชาวพิจิกก็จะมีความรู้สึกหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ปลอดโปร่งโล่งสบายมากขึ้นแล้วค่ะ และเริ่มที่จะมีข่าวดี เริ่มมีวี่แววดีๆเข้ามาแล้วนะคะ อารมณ์เองก็ควบคุมได้ดีขึ้นค่ะ มีเหตุมีผลมากขึ้น และมีความคิดความอ่านวางแผนได้ดีมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของโครงงานนะคะ โครงการหรือโปรเจกต์ต่างๆที่มีเข้ามาค่ะ โอกาสก็จะมีมากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งเรื่องของงานนี้นะคะ ก็มีเข้ามาตั้งแต่ช่วงปลายปี หกหก แล้วค่ะ โดยเฉพาะนะคะ ช่วงพฤศจิกายนธันวาคมค่ะ ถึงแม้ว่าดาวพฤหัสจะยังไม่ได้ย้ายออกจากเรือนอริก็ตาม แต่ตัวก็ยังบั่นทอนโชคลาภค่ะ โดยเฉพาะนะคะพระราหูค่ะ จะได้ย้ายออกอ่ะไปแล้วนะคะ พวกโอกาสโครงการโครงงานความคิดต่างๆ จะผุดขึ้นมาเป็นไอเดียค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวค่ะ ถึงแม้ว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอาจจะยังไม่ได้คล่องตัวมากนักค่ะ ยังคงมีอุปสรรค ยังคงมีความยุ่งยากให้ต้องได้แก้ไขอยู่บ้าง แต่ก็แค่เป็นกระบวนการเฉยๆค่ะ ที่สำคัญนะคะ โอกาสดีๆจะมาสู่ตัวคุณแล้วล่ะค่ะ แล้วพอเข้ามาประมาณพฤษภาคมปี หกเจ็ด ไปแล้วค่ะ ดาวพฤหัสจะขยับขยายนะคะ เข้ามาเล็งต่อดวงชะตาคุณค่ะ ก็ให้การคุ้มครองคุ้มโทษคุ้มภัยให้ค่ะ และยังอำนวยโชคอำนวยลาภให้แก่ดวงชะตาด้วยนะคะ ดวงนะคะจะรุ่งพุ่งแรงทำอะไรก็มีความสำเร็จ ทำมาค้าขึ้นเป็นอย่างดีเลยนะคะ การงานมีความราบรื่นค่ะ ประสบผลสำเร็จได้ง่ายได้เร็วค่ะ ไม่ว่าจะไปติดต่อหรือไปทำการค้าการขายไปดีลงานไปทำอะไรก็ตามค่ะ ที่ต้องได้อาศัยการเจรจาจะมีความสำเร็จเป็นอย่างมากค่ะ และไม่ว่าคุณจะไปหาใคร เขาจะมีการตอบรับกลับมาค่ะ มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ให้การสนับสนุนผู้ใหญ่คอยให้ความเมตตา คอยให้ความช่วยเหลือ คอยให้ความร่วมมือ คอยยื่นข้อเสนอ คอยให้การช่วยเหลือต่างๆเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะพูดอะไรก็จะมีคนคอยตามเห็นชอบด้วยนะคะ จะขออะไรไปก็จะอนุมัติไวอนุมัติเร็วค่ะ ยิ่งใครทำการค้าการขายค่ะ จะเป็นช่วงที่กอบโกยเอาให้เต็มที่เลยนะคะ กับผลกำไรดีที่จะมีเข้ามานั่นแหละค่ะ ก็ถือว่าดีจริงๆนั่นแหละค่ะ ดีกว่า สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาลองสังเกตดูได้เลยนะคะ ส่วนในเรื่องของข่าวดีโอกาสดีๆจะมีเข้ามาตั้งแต่ต้นปีกันเลยทีเดียวค่ะ แต่อาจจะเป็นจังหวะที่ต้องได้คิดได้ทำอะไรที่ค่อนข้างจะรวดเร็วค่ะ และกระทันหันอยู่พอสมควรนั่นเองนะคะ เพราะช่วงนั้นนะคะ ดาวพระอังคาร ซึ่งเป็นดาววาสนาของชาวพิจิกค่อนข้างที่จะเดินอย่างรวดเร็วมากค่ะ แต่เดี๋ยวเลยสักประมาณนะคะ พฤษภาคมมิถุนายนไปแล้วค่ะ ความปลอดโปร่งก็จะมากขึ้น ความสำเร็จต่างๆก็จะเริ่มทยอยทยอยเข้ามาให้ได้เห็นแล้วค่ะ ทำให้ใจคุณนั้นนะคะ มันฟูขึ้นค่ะ รับรองได้ว่าไม่ได้เหี่ยวเฉา ไม่ได้เอามือกุมขมับนะ เหมือนกับช่วงปี หกหก ที่ผ่านมากันแล้วนะคะ เอาเป็นว่าการงานนั้นดีค่ะ มีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จมากกว่าปีหกหกค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ เพราะว่านะคะจะมีคนคอยช่วย จะมีคนคอยสนับสนุนค่ะ และสภาพแวดล้อมโอกาสต่างๆก็ลงตัวเหมาะเจาะไปหมดนั่นแหละค่ะ ราบรื่นไปเลยทีเดียวนะคะ และลักษณะเนื้องานในปีหกเจ็ดนั้นค่ะ ดาวพระอังคารนะคะ ดาววาสนานั้น ท่านเดินค่อนข้างที่จะรวดเร็วค่ะ ตั้งแต่ต้นปีไปเลยนะคะ อีกทั้งพระราหูไปตีโกนร่วมธาตุน้ำถึงจุดเกิดค่ะ การงานจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ อาจจะได้เดินทางหรือมีการขยับขยาย เกิดการพัฒนาอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นค่ะ เกี่ยวกับโครงสร้าง เกี่ยวกับเรื่องของงานของคุณเกิดขึ้นมานะคะ หลายๆคนค่ะ อาจจะได้งานใหม่หรือได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งค่ะ เปลี่ยนหน้าที่ให้เข้าไปอยู่ในจุดใหม่ๆค่ะ คือชาวพิจิกนะคะ มีพระอังคารเป็นดาววาสนา ก็เป็นนักสู้นักลุยนั่นแหละค่ะ แต่มีธาตุน้ำเป็นธาตุประจำตัวค่ะ ซึ่งก็ไม่ได้ดุดันค่ะ เน้นใช้ความคิดเป็นหลักนะคะ บ่อยครั้งเลยนะคะ จึงดูเหมือนเป็นคนค่อนข้างที่จะคิดเยอะหรือกังวลเกินกว่าเหตุค่ะ หรือต้องยอมอดทนนะคะ อยู่ในเซฟโซนที่ปลอดภัยของตัวเองมากกว่าที่จะออกไปเสี่ยงนั่นเองนะคะ และในปีหกเจ็ดนะคะ สุภเคราะห์ใหญ่นะคะ เข้ามาเล็งดวงชะตา วิถีชีวิตเกือบจะทุกอย่างเลยค่ะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วค่ะ จะมีคนนะคะ มีกัลยาณมิตรหรือมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยยื่นมือเข้ามาให้โอกาสค่ะ เข้ามาคอยช่วยเหลือ เข้ามาดึงคุณนะคะ ออกจากจุดเดิมค่ะ หรือไม่ก็ชี้ทางแสงสว่างบอกทางเจริญให้กับคุณนั่นเองนะคะ การงานนั้นนะคะจะเปิดกว้างมากขึ้นค่ะ หลายคนมีโอกาสที่จะได้ทำมากกว่าสองอย่าง สองงานขึ้นไปนะคะ และพระราหูนะคะ ซึ่งเป็นดาวพันธุ ท่านย้ายไปอยู่ในเรือนปุตตะค่ะ ชาวพิจิกหลายคนก็จะมีโอกาสจะได้ซื้อได้ซ่อมได้ขยับขยาย หรือรีโนเวทใหม่เกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้าง ในเรื่องของที่พักที่อยู่ที่อาศัยในปีหกเจ็ดเข้ามาด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการเรียนเขียนอ่านนะคะ นักเรียนนักศึกษา หรือผู้ที่กำลังเล่าเรียนเขียนอ่านอยู่นั้นนะคะ ดาวพฤหัสนะคะ มาเป็นจุลจักรเล็งให้โชคต่อดวงชะตาค่ะ ต้องบอกว่าดีมีความสำเร็จเหลือหลายนะคะ จะได้พบครูที่ถ่ายทอดวิชา หรือเทคนิคดีๆ มีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษมอบความรู้ให้นะคะ หรือไม่ก็นะคะ ได้เข้าไปอยู่กับหมู่สังคมกับเพื่อนที่เขาเรียนเก่งค่ะ แล้วเขาเหล่านั้นล่ะค่ะ จะคอยช่วยเหลือดึงคุณไปด้วย ให้เกิดความสำเร็จได้ด้วยเช่นกันนะคะ เรามาต่อกันที่การเงินกันเลยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินการทองนั้นค่ะ ก็อย่างที่ได้บอกไปตั้งแต่ต้นแล้วนะคะ ก็จะมีคนเอาเงินมาให้ใช้ค่ะ มาแบ่งปันให้ได้ใช้ในปีหกเจ็ดนี้เลยนะคะ การเงินค่อนข้างที่จะคล่องตัวมากอยู่พอสมควรค่ะ คือชาวพิจิกนะคะ มีดาวพฤหัสเป็นดาวการเงินค่ะ แล้วดาวพฤหัสถือว่าให้คุณแก่ดวงชะตามาตั้งแต่ปีหกหกกันเลยทีเดียวค่ะ ถือว่าได้เป็นราชาโชคนะคะ ถึงแม้นะคะจะอยู่ในเรือนอริก็ตามค่ะ แต่ก็อยู่ในเรือนของพระอังคาร เอ่อ ซึ่งก็ถึงโดยตรงกับดาววาสนาของชาวพิจิกด้วยนะคะ เอาเป็นว่านะคะจะทำก็ได้ค่ะ จะค้าจะขายก็รวยนั่นเองนะคะ ในช่วงปีหกหกที่ผ่านมาค่ะ แต่ภาพโดยรวมของการเงินนั้นค่ะ ดาวการเงินกลับไปสัมพันธ์อยู่กับดาวพระราหูด้วย พระราหูก็คือพระราหูวันยังค่ำนั่นเองค่ะ มีพระราหูมาคอยดึงรั้งทำให้นะคะ ถึงแม้จะได้มาก็ได้ครึ่งๆกลางๆค่ะ พอมีเข้ามาก็พอที่จะเอาตัวรอดไปได้เท่านั้นเองค่ะ ในปีหกหกนะคะ และอีกอย่างค่ะ ส่วนมากก็เป็นเงินหมุนด้วยนะคะ หรือไม่ก็ต้องแบ่งเอาไปใช้หนี้ตรงโน้นบ้างตรงนี้บ้างนั่นแหละค่ะ พอสิ้นเดือนนะคะ ก็ไม่มีเหลือให้เก็บค่ะ แต่ก็ไม่กลับถึงกับตึงมือนะคะ หรือเจอทางตันซะทีเดียวค่ะ ถ้ายังคงหาอยู่ก็ยังมีเข้ามาอยู่นั่นแหละค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเงินผ่านมือก็ตามนะคะ แต่พอขยับเข้ามาปีหกเจ็ดแล้วนะคะ พระราหูย้ายไปก่อนเลยนะคะ มีผลทันทีค่ะ ถึงแม้นะคะ งานจะมีภาระเข้ามามากนะคะ ถึงแม้นะคะ งานจะมีภาระเข้ามามากค่ะ การเงินก็ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากกว่าช่วงปีหกหกที่ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัดเจนค่ะ ยิ่งเลยสักพฤษภาคมมิถุนายนไปแล้วค่ะ โอ้ย จะส่งผลให้การเงินนะคะ หาได้คล่องมากค่ะ มีโชคมีลาภมีโอกาสเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวค่ะ ในเรื่องของลาภผลนะคะ รายรับรายได้ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อทำธุระค้าขาย หรือถ้าเป็นไปในเรื่องของผลประโยชน์รายรับรายได้เรื่องต่างๆอะไรก็ตามค่ะ รับรองได้ว่าชาวพิจิกจะมีความปลอดโปร่งชีวิตแฮปปี้ค่ะ มีความสุขมากกว่าที่เคยเป็นอยู่อย่างแน่นอนนะคะ จะมีเงินใช้เข้ามาค่ะ จะมีเงินเหลือสามารถที่จะปิดหนี้ปิดสินกันได้ หากตั้งใจกันจริงๆอะนะคะ แต่ถ้าถามถึงเรื่องของรายจ่ายนั้นค่ะ แหม เอ่อ ไม่อยากจะพูดเลยนะคะ ได้เงินมาก็มีของที่อยากจะได้ค่ะ ของที่อยากจะ อ่า อยากจะซื้อ มันก็อยู่ในใจอยู่แล้วล่ะค่ะ จริงไหมล่ะคะ ชาวพิจิก ถามใจตัวเองดูค่ะ เอานะคะ ตั้งแต่ตอนนี้เลยยิ่งดีเลยนะคะ ถ้ามีกำลังมากพอนะคะ คุณจัดการได้เลยค่ะ แต่ถ้าเป็นไปได้ค่ะ ก็ขอให้ใจเย็นๆ รอสักประมาณพฤษภาคม มิถุนายนไปแล้วนะคะ ก็จะสมหวังดั่งใจ ใจเย็นหน่อยนะคะ ชาวพิจิก เอ่อ แต่ขอแนะนำนะคะ ให้ เอ่อ เอาไปใช้กับอะไรก็ตามค่ะ ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับความมั่นคงขึ้นมาในชีวิตของคุณนะคะ อย่างเช่นนะคะ เรื่องของรถ เรื่องของบ้าน หรือโครงการเกี่ยวกับธุรกิจอะไรก็ตามค่ะ ที่จะก่อเกิดในเรื่องของรายรับรายได้ขึ้นมาในอนาคตด้วยนะคะ แบบนั้นล่ะค่ะ น่าจะดีกว่านะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นค่ะ จะหมดไปกับเรื่องของกิเลสของตัวเอง ก็ใช้ไปแล้วก็หมดไปเลยค่ะ ใช้จนลืมตัวไปเลยนะคะ และอีกอย่างค่ะ อย่าไปหวังที่จะมีเงินเก็บเลยนะคะ เพราะนะคะ พระเสาร์นะคะ ดาวสาช้าไปอยู่ในเรือนพันธุค่ะ มีแต่คนที่จะมาหวังพึ่งพาอาศัยคุณค่ะ มีบริวารรอรุมถึงคุณอยู่นะคะ หลายคนก็มีภาระเรื่องบุตร เรื่องหลาน เรื่องลูกค่ะ ที่ต้อง support เป็น back รายจ่ายให้กับเขาค่ะ ถ้าคุณมีเงินเก็บ เอ่อ มีเงินใช้ขึ้นมานิดๆหน่อยๆนี้นะคะ บริวารจะเข้ามาเบียดเบียนคุณทันทีค่ะ แต่หากเอาไปซื้อเอาไปผ่อนนะคะ เอาไปเก็บไว้กับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ หรือแม้แต่รถราก็ตามค่ะ ก็ยังพอที่จะได้ของเข้ามาเก็บเข้ามาใช้เป็นชิ้นเป็นอันอยู่นะคะ แต่ถ้าถามถึงรายรับรายได้นั้นนะคะ ตลอดทั้งปี หกเจ็ด นั้นนะคะ ยังราบรื่นยังดีอยู่นะคะ หากเลยสักกลางๆปี หกเจ็ด ไปแล้วค่ะ และโอกาสก็ยังขยับขยายยาวไปจนถึงนะคะ ปี หกแปด เลยทีเดียวค่ะ ที่โอกาสจะมีโชคลาภในเรื่องของการเงินการทองดีงามตามที่ได้กล่าวมานั่นแหละค่ะ ดีกว่า สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาแบบไม่เคยพบเคยเจอนะคะ ต้องบอกกันอย่างนี้เลยนะคะ เรามาต่อกันที่ความรักกันเลยค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนั้นนะคะ ที่ผ่านมาชีวิตคู่เหมือนอยู่กับติดลมนะคะ และทมทุกข์ขมขื่นใจกันมาตั้งแต่ สามถึงสี่ ปีแล้วล่ะค่ะ แต่ปี หกเจ็ด นะคะ ที่กำลังจะเข้ามานี้ค่ะ เอ่อ เกณฑ์ความรักก็ต้องบอกว่าชาวพิจิกนะคะ เลิศเรอค่ะ เพอร์เฟกต์มากค่ะ <laughs> กับคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ความสัมพันธ์ก็จะสามัคคีกันมากกว่าที่เคยเป็นมาค่ะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมากกว่าเก่าแล้วค่ะ คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัว คุยกันเป็นภาษาเดียวกันค่ะ เป็นภาษาดอกไม้มากกว่าปี หกหก ที่ผ่านมานะคะ ส่วนคนโสดนั้นค่ะ ปีนี้เป็นปีที่เนื้อคู่จะมาแล้วนะคะ โชคทางความรักเองก็โดดเด่นค่อนข้างที่จะมากค่ะ หรือใครที่คบหากันมานานแล้ว ก็อาจจะได้มาลงเอยกันในปีนี้ก็ได้นะคะ ส่วนใครที่ยังไม่มียังไม่มาจริงๆค่ะ จะเจอคนดีเข้ามานะคะ จะมีคนสมัครนะคะ เดินเข้ามาคอย support ค่ะ เข้ามาคอยช่วยเหลือ เข้ามาคอยเติมเต็มให้กับชีวิตคุณดีขึ้นค่ะ โดยเฉพาะนะคะ เป็นรักทางไกลค่ะ หรือใครก็ตามค่ะ ที่ต้องเดินทางทางไกล หรือไปทำงานทางไกลอย่างนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอกับมิตรภาพดีๆค่ะ จะมีคนเข้ามาคอยเสนอตัวคอยช่วยเหลือนะคะ คอยให้การพึ่งพิงพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันค่ะ ถือว่าเรื่องของความรักนะคะ หายทุกข์หายโศกกันเสียทีนะคะ ชาวพิจิก เรามาต่อกันที่สุขภาพกันเลยค่ะ ส่วนด้านสุขภาพของชาวพิจิกนั้นค่ะ ใครที่เจ็บป่วยออดๆแอดๆนะคะ อยู่ในช่วงที่ผ่านมานั่นแหละค่ะ อาการก็จะดีขึ้นค่ะ หายวันหายคืน จะมียาดี จะเจอหมอที่รักษาถูกโรคค่ะ แต่ถึงอย่างไรค่ะ ยังมีเรื่องที่จะต้องระมัดระวังอยู่บ้างในเรื่องของการอยู่การกิน หรือน้ำหนักตัวเพิ่ม โรคอ้วนจะถามหานั่นเองค่ะ ยังมีเข้ามาอยู่นะคะ แล้วในเรื่องนะคะ โรคที่เกี่ยวกับเรื่องของระบบย่อยในช่องท้องด้วยนะคะ รวมไปถึงค่ะ เตือนกันไว้หน่อยนะคะ หนุ่มๆสาวๆโสดๆซิงๆ ที่ชอบเที่ยวกลางค่ำกลางคืนนี้ละค่ะ โรคที่มากับเรื่องของระบบสืบพันธุ์เองนะคะ ก็มีเข้ามาด้วยเช่นกันค่ะ ก็ขอให้ระมัดระวังให้ดีค่ะ ป้องกันให้ดีก็แล้วกันนะคะ มาสรุปประเด็นกันค่ะ ชาวพิจิกคะในปี หกเจ็ด นี้ค่ะ มีเรื่องดีๆรอคุณอยู่นะคะ หลายเรื่องหลายราวเลยทีเดียวค่ะ ชาวพิจิกอย่าไปมัวเล่นค่ะ อย่าไปมัวเพลินกับชีวิตมาก กับสิ่งยั่วยุยั่วเย้าต่างๆค่ะ เดี๋ยวจะพลาดโอกาสดีๆเอานะคะ อนาคตดีๆนะคะ รอคุณอยู่แล้วล่ะค่ะ ให้จริงจังกับสิ่งที่ทำ ให้โฟกัสกับงานที่มีอยู่นะคะ อย่าไปเสียเวลากับอะไรที่มันไม่เป็นสาระกับชีวิตเลยนะคะ หากทำให้ได้นะคะ อย่างนี้ค่ะ ปีนี้คุณจะมีทรัพย์สินใหญ่ๆ มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ ก็ขอให้สมหวัง ขอให้ร่ำๆรวยๆค่ะ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ ขอให้โชคดีมีชัยกันทุกๆคนค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนค่ะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีพิจิกค่ะ ที่ช่องโหรส่วนตัวได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวัง แล้วก็วางแผนกันล่วงหน้ากันค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขนะคะ สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดก็จะเงียบๆซาๆไปแล้ว แต่ก็เป็นห่วงอยู่เหมือนเดิมค่ะ ไปไหนมาไหนก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะคะ เป็นห่วงจริงๆค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะ ทุกๆคน บ๊ายบายค่ะ